เอาป้านำดอยมันยับ
อ่ะ ร้านบ่าวก็หันปู ตังในไปหนอกไปกินตังในไป เอา เขาจะเอาไปนึ่ง เอาใส่ไปเลย เดี๋ยวไปล้างกำไปนึ่ง ตำน้ำพริกก่อน พริกนี่มีค่ะ ปูขนมปังเนี่ย สี่ตั๋วเจ้า อันนี้ นี่มันสองตั๋ว ลุงเดชกับป้าแก้วยังมาแต่ นี่ลุงเดชกับป้าแก้ว ไปนึ่งก่อน อุ่นก่อนเจ้า เดี๋ยวเอาไปปัดสักตั๋ว สองคนกับหลาน แสงแก้วไปส่งมาจ้ะ ลืมนะ ปูน้ำสองตั๋ว ไปให้ลุงกับแม่ มันอาจจะอกเขาละ <laughs> ปูขนมปังนะคะ ซื้อมา วันนี้จะได้หัวกับเกยสักเตียน
คนเจ้านี่
ลุงกะดักไข่อยู่ โอ้ น้องมันเป็นไข่ทั้งนั้นเลย
ไข่เลย เปิดเบ็ดมันแกะกระดองกะ
แกะ อาหารเขาตัดจะอี้แล้วเนาะ
น้องแกะกระดองเนาะ
โอ้ โอ้ เออ เออ เปิดเตาะ เตาะ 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 นี่อีสมศรีก็ไม่เลี้ยง เออ แกะกระดองมันแต่เนาะ ไปกินอันนี้ตังในมัน มันสุกกันไหน สุกอยู่หั่น หมอ หมอเนาะ จะขอไปกินข้าวแล้ว กิน จะขอไปไม่ค่อยกินทะเล ทะเล จะขอ You want to try ไหม Come looking. หอมป้อมก็ได้ใส่น้ำจิ้มอ่ะ เอากระดองมันออกนะคะ เอาน้องเหรอ มันมีไข่ว่ะตั๋วเนี่ย
ปูอ่ะ
ตั๋วปูกับตั๋วแม่มึงว่ะ
โอ้
มันปูหมดเลยก็ว่ามันแม่ ผมรู้จักตั๋วปูตั๋วแม่ เออ ไข่มันไข่มันนัก
แดงๆ ไง
นี่ นี่ ไข่แดงๆ คือเนี่ย นี่ อ่ะ
มา เอาละ
เอาน้ำจิ้มนี่ นี่
Look good.
นี่ไข่แดงๆ นี่ปืนนี่
เออ you want to try ไหม
Yeah, let me try it. How much can I eat?
You can eat everything.
I can eat everything.
เออ แกะครับ You want sauce ไหม
Yeah. I can eat everything.
Yes.
Okay, just not have to look.
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจ้ะเขาบอกอร่อย
Did the bone like the bone?
หูเลยไปบน
Bone?
บน
อร่อย
อร่อย
รับมาแล้ว
ลำ
<laughs>
ลำอยู่มันนะหรอ
เอามาล้างแพ้อ่ะ
อ่ะยังตามที่กลุ่มนี้
ตามนี้
อืมกินไหม
นึ่งเป็นสองตัว
Put a little bit sauce.
น่าหยาน
เป็นนักตุนก็ได้
มันต้องนึ่งหมดเลยเพราะว่ามันเอาออกมาแล้ว
Thank you.
ปัวนี่เป็นกินอันนี้มัน
Mm. อร่อย
กินได้มันอ่ะ
อ่ะมาทำให้
เอากินได้เดี๋ยวเข้าถึง
กินก็ไม่รู้
กินเถอะกินสักคนหรือบ้างกินปัวอิ่มหมดอ่ะ
<laughs> มือมันกินได้เดียวกัน ย่างกินกับข้าวเอามา ไข่ในจานแก้วจานแก้วมากปู เอาจิ้มค่ะอ่ะ
อืมเพราะน้ำจิ้มนี่ก็ผ่านเลยน้ำจิ้มหวาน
อ่ะ ไปหันตัวนั่นน่ะ หนึ่งบุญสองตัว
มันบอกแล้วแกกระดองมันเป็นผ่าเกิงเปิด
ไปจะไปหัว
Water very dirty, huh?
ฮะ
Water very dirty.
เออ that's why <laughs> sour อันนะ
เออจะกินก็หนาบอลโหเนี่ย
ผู้นั้นสองตัวอยู่
ทอดไปเนี่ย
เด็ดไม่ยังหยา
เด็กนี่มานอนเนี่ย
How much one crab cost?
500 อ่ะ
อันนี้
500 baht? Oh, that's not bad.
From Norway น่ะเนี่ย
That's cheap.
ไหนดี
ปูน้ำเข้าจาก นอร์เวย์อันนั้นมึงกินเออ
กินเลยเดี๋ยว
กินเลยจะแดกแจ๊กให้มึงกิน
Have ice out here?
ฮะ
Have ice out here?
Yes, inside fish.
Inside fish?
ฮะ
ไม่ต้องโทรแม่ไม่มั่ม
หุ่มนี่
เดี๋ยวมันก็มา
เป็นมายัง
มันเยี่ยมหมามัน
เอาล่ะ
เยี่ยมหมาหน่อง
ปอกกี้มันอีก
นั่นเฮ้ยอ่ะ
เนี่ยบอลแจ๊ดอะทุกคนอ่ะ
สุกกันกินทุกเรื่องแล้วเปิดเอาแมว เอา
ป่านนี้มันมาเออเอาหน่อยเอามาเอาเลยอ่ะ
กินสดอ่ะ
สรุปแล้วสมศรีกะ <laughs> ปูไม่หม้อไม่
Good, I know these one.
โอเค
เนี่ยผมบอกหนักแล้ว
หม้อไม่เนอะ <laughs> ปูดำกิน
ที่จะดันด้วย
มันบอลเข้าไปแล้วไม่มันได้กินได้เนี่ย
ถ้ามึงปิดตั้งแต่ตอนแรกที่มึงเข้าไปมึงเป็นอย่างมาหน่อยก็ได้มึงพอใส่พอขวา ในครัวมืดมดไฟขนาดเปิดไฟน่ะมันแจ้งแต่ว่าไฟเนี่ย หม้อโล่งเลย
เออเหมือนที่มือเหรอ
หม้อโล่งเลย
ผมอยู่กับ